ทำมาหากินต้องมีของดีคู่ใจ คันนี้แหละใช่ เพราะมันคุ้ม ประหยัดจากป้ายแดงไป 300,000 NISSAN NAVARA 2.3 E Double Cab Calibre ปี 2021 ออกรถ0บาทผ่อนแค่ 7,000 บาทต่อเดือน เครื่องดีเซล 2.3 Twin Turbo แรงดีไม่มีตก เกียร์ออโต้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ขับในสวนก็ง่ายขึ้นเขาก็ไม่เหนื่อย ไฟหน้า Quad LED พร้อม Daytime Running Light ล้ออลลอย 17 นิ้ว พวงมาลัย multifunction บวก Cruise Control ขับทางไกลไม่เมื่อย มือเดียวก็เอาอยู่ เบาะหนังสีดำพร้อมแอร์ออโต้เย็นทั่วทั้งคัน หน้าจอสัมผัสจะเปิดเพลงหรือฟังข่าวก็สะดวก ท้ายกระบะจะของเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วง คันนี้พร้อมลุยพร้อมใช้ ช้าอดหมดสนใจแวะมา test drive ได้เลย เรารับประกัน 3 ปีเต็มครอบคลุมอะไหล่ 247 รายการ ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วไทยอีก 3 ปี ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เราระบุลงให้ในสัญญาซื้อขาย สนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เจ้าแรกเจ้าเดียวซื้อไปใช้ไม่ต้องซ่อมต้องที่เก่งพระราม9